เปิดคำพยากรณ์ดวงชะตา 12 ราศี ปี 2568 ซึ่งในปีที่จะถึงนี้เป็นปีที่ดาวราหูและดาวเสาร์มีการย้ายราศีครั้งใหญ่ จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรในปี 2568 เปิดดวงแบบเจาะลึก ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก พร้อมเคล็ดลับในการทำบุญและวิธีเสริมดวงของแต่ละราศี สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายโชคชะตาวาสนาของชาวราศีกุมภ์ ถ้าทุกท่านที่ผ่านมาได้รับฟังและอยู่ในคลื่นแห่งบุญนี้ และอยากให้คำทำนายดีๆ ได้เกิดขึ้นในชีวิต ขอให้ทุกท่านพิมพ์สิ่งที่ต้องการเปิดดวงมาในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับปี 2568 เป็นปีที่ดวงดาวย้ายกันแบบจัดเต็ม ครึ่งปีแรกมีทั้งดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส มีการเปลี่ยนราศีจำนวนมาก ซึ่งจะส่งผลค่อนข้างเยอะต่อดวงชะตา 12 ราศีเลยทีเดียวค่ะ ราศีกุมภ์ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ชาวราศีกุมภ์ปีที่ผ่านมาค่อนข้างหนัก เจอปัญหาเรื่องสุขภาพ ปี 2568 ดาวเสาร์ย้ายออกจากดวงแล้ว เรียกได้ว่าดวงชะตาฟ้าเปิดทันที ดวงการงานของชาวราศีกุมภ์ดีขึ้น อุปสรรคปัญหาเก่าจะถูกสะสาง ได้รับการแก้ไขในทางที่ดี อาจจะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามา แต่เป็นราศีที่มีพลังทำให้สามารถต่อสู้จัดการกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในปี 2568 ได้อย่างไม่ยาก ทั้งนี้เป็นราศีที่มีพลัง มีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับ ผู้ใหญ่ให้ความเชื่อถือไว้วางใจมากขึ้น กลายเป็นผู้นำทางธุรกิจ มีชื่อเสียง มีความก้าวหน้าในที่ทำงาน ทั้งนี้ชาวราศีกุมภ์เป็นราศีที่มีพลัง มีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับ ผู้ใหญ่ให้ความเชื่อถือไว้วางใจมากขึ้น กลายเป็นผู้นำทางธุรกิจ มีชื่อเสียง มีความก้าวหน้าในการทำงาน ทั้งนี้งานที่ทำแล้วดีมาก เหมาะกับงานต่างประเทศ งานใช้โซเชียลเยอะๆ งานที่เดินทางไกลจะช่วยความสำเร็จก้าวหน้าดี การเงินของชาวราศีกุมภ์อาจจะหาจุดในการค้าขาย ทำให้เกิดเงินทองไหลมาเทมาในปี 2568 ดังนั้นใครที่มีความเครียดเรื่องเงินติดขัดในปี 2567 ปัญหาจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น พร้อมทั้งยังมีโอกาสหาเงิน หารายได้ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้เป็นราศีจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภได้เงินก้อนโตเข้ามาทำให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น ดวงความรักของชาวราศีกุมภ์มีโอกาสได้เจอได้เริ่มต้นเรื่องความรัก แต่อาจมีไลฟ์สไตล์แตกต่างกัน ต้องค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน ต้องเรียนรู้กัน คนที่มีแฟนมีคู่ได้เดินทางไปกับแฟนมากขึ้น ยิ่งเดินทางด้วยกันจะได้ลดความแรงของดวงดาวได้ สุขภาพของชาวราศีกุมภ์สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ปี 2568 ต้องระวังให้มากยิ่งขึ้น เพราะได้รับอิทธิพลของพระราหู อาจจะเป็นปีแห่งการออกกำลังกาย ใครยังไม่เคยออกกำลังกาย ขอให้ลอง จะกลายเป็นคนที่ใส่ใจดูแลสุขภาพมากเป็นพิเศษ วิธีทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกุมภ์ แนะนำให้ไหว้พระราหู ทำบุญเลขพระราหู หรือเลข 8 และเลข 12 ทำบุญกับการศึกษา ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นั้น มีดวงชะตาเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นั้น มีดวงชะตาเป็นโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นั้น เป็นคนที่ดวงชะตามีวาสนา มีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ รับโชคก้อนใหญ่ ชีวิตของชาวราศีกุมภ์นั้น มีโอกาสร่ำรวยแต่อายุยังน้อย เพราะคนที่เกิดในราศีกุมภ์นั้น มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม เพราะคนที่เกิดราศีกุมภ์นั้น เคยมีชีวิตที่ตกต่ำถึงที่สุด ทำงานอะไรก็ไม่เกิด ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ เคล็ดลับข้อที่ 1 การกตัญญูกตเวทิตา การกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ จะทำให้ชีวิตไม่มีวันตกต่ำ ข้อ 2 การทำสมาธิก่อนนอน เทวดาลงมาสถิตในตัว ทำให้ดวงชะตาชีวิตมีโอกาสรับโชคถูกหวย ข้อ 3 การทำบุญให้ทาน ทำให้การเงินการงานเจริญรุ่งเรือง จะทำการค้าขายคล่องตัว ความจนจะหายไป ข้อ 4 การขอขมาพ่อแม่ ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองราบรื่น ทำมาค้าขายคล่องตัว ความจนหายไป ข้อ 5 การรักษาศีลห้าทำให้เทวดาเชิดชู มีดวงชะตาเป็นโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ข้อ 6 การไหว้พระสวดมนต์ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาหนุนนำชีวิต และทำให้ชะตาชีวิตจะถูกเงินล้านทับตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ